มาดูอีกหนึ่งวิถีชีวิตของเรา
ครับผม
ดูอะไรรู้ไหม
อะไรครับพี่
ประตูร้อยบานพับ
เฮ้ย ทำไมมันหนักจังเลยฮะ เดี๋ยวนะ <laughs> มันไม่ธรรมดาแล้วฮะแต่เมื่อกี้ทำไมผมเห็นคุณแม่ดึงแบบ เดินดึงง่ายจังเลยฮะ
คงจะทุกวันมั้งดึงทุกวัน
ดึงทุกวันตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่ฮะ
84
84
สาเหตุที่ทำประตูแบบนี้เพราะว่าทำแบบนี้แค่หน้าบ้านจะได้กว้างนะถ้าเป็นแบบนี้ก็ว่าเปิดมามันทำให้หน้าบ้านแคบ
อ๋อใช่เพราะมันต้องมีเนื้อที่นะให้เก็บบานไม้นะฮะพอเราจะปิดบ้านหรือว่าจะปิดร้านแล้วนะฮะเราก็จะดึงประตูครับดึงมาอย่างนี้
เข้าใจ ใช่ใช่
และประตูเนี่ยก็จะวิ่งมาตามโค้งนี้ฮะแต่ละบานพับนะฮะก็จะเริ่มทำงานเพื่อที่จะรับกับโค้งนะครับซึ่งความละเอียดมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมสมมุติว่าเราดันกลับเปิดบ้านนะฮะ เห็นไหมครับ ถ้ามีไม้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่ขนาดเนี่ยใหญ่กว่าไม้อื่นๆนะฮะหรือเล็กกว่าหรือตัดมาไม่เท่ากันหรือไม้งอนะฮะมันก็จะไม่เข้ากับโค้งขนาดต้องเป๊ะจริงๆนะฮะคุณผู้ชมแต่ละชิ้นแต่ละแผ่นเนี่ยต้องหั่นมาให้พอดิบพอดีมันถึงจะสามารถเข้าโค้งได้ทั้งสองฝั่งนั่นเองครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นไอเดียที่น่าทึ่งมากนะฮะของคนในสมัยก่อน หากมาเที่ยวตลาดโบราณอย่างตลาดชุมแสงนะครับก็ต้องห้ามพลาดเลยมากินร้านอาหารสูตรดั้งเดิมอย่างร้านนี้ครับร้านราดหน้าตาโกะครับร้านนี้เขาขายมาแล้วเกือบ50 ปีครับคุณผู้ชมพี่ยุพินสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่ใช้เตาถ่านเหรอฮะทำไมไม่ใช้เตาแก๊สล่ะครับพี่
ค่ะมันจะร้อนนานกว่าค่ะ
เอกลักษณ์ของราดหน้าตาโกะคืออะไรครับ
ก็มีราดหน้าใส่ไข่ดาวค่ะแล้วก็ซีอิ๊วแห้งใส่ไข่
มาแล้วคุณผู้ชมเป็นไงหน้าตาน่ากินใช่ไหมล่ะครับอันนี้เป็นผัดซีอิ๊วเส้นหมี่นะฮะต่อมาชามนี้ผมตักให้คุณผู้ชมดูดีกว่าอันนี้แหละ คือเป็น signature ของร้านนี้นี่ฮะนี่คือเส้นใหญ่ที่ไปผัดกับไข่นะฮะเป็น signature ของราดหน้าร้านตาโกะเลยนะครับแต่อันนี้ครับพิเศษสุดๆเลยเพราะเมื่อกี้เราสั่งแค่2จานอันนี้พี่ยุพินแถมให้เราครับนี่คือราดหน้านะฮะที่ใส่ไข่ดาวและลูกชิ้นปลาครับผมในสมัยก่อนเนี่ยเมื่อประมาณเกือบ50 ปีที่แล้วนะฮะ เขาขายชามละแค่2 บาทนะฮะ ราดหน้าก็ว่าอร่อยแล้วนะ แต่ไข่ดาวเนี่ยปกติเราก็มักจะกินกับข้าว ส่วนลูกชิ้นก็มักจะกินกับก๋วยเตี๋ยว แต่เนี่ยไข่ดาวลูกชิ้นมารวมกันอยู่ในราดหน้านะฮะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำผมว้าวเลยอ่ะ ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เปิดทุกวันเลยร้านนี้หากมีโอกาสมาเที่ยวที่ตลาดชุมแสงนะครับ ตลาดโบราณก็ต้องมากินร้านอาหารรสชาติดั้งเดิมอย่างร้านราดหน้าตาโกะครับ